สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปคลิปนะครับผมแจกสูตรนะครับผมตัวเด่นตัวรูดนะครับผม ตัวเด่นตัวรูดของลาวพัฒนานะครับผม ของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สองตัวมาตัวนะครับผมนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขนะครับผมเราก็มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับ เลข นาคราช ยี่สิบหก กพ หกแปด แจกสูตร เด่น รูด บนล่าง นะครับ ครับเลขล่างจะวางให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก สองสองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ที่วางให้อย่างนี้เพราะว่าพื้นที่กระดาษมันน้อยนะครับผมนะครับเอาเท่าที่มันจะทำได้ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะครับ ครับผม ก็ใช้หลัก แสนหลักสิบนะครับผม บวกแปดนะครับ สองบวกแปดเป็นสิบนะครับสิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับ นะครับ ได้นะครับ ได้ห้าลบหนึ่ง ครับผมเท่ากับห้ากับสี่นะครับ ผลที่ออกนะครับผม ห้าแปด ทำห่างหน่อยนะครับผมเพราะเลขราชจะทำอีก สูตรหนึ่งมาลงให้ว่าจะ ตัวเด่นแล้วจะเข้าตัวเจาะไหมนะครับนะครับ ห้าแปด แปดเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่นะครับ นะครับผม หกแปด เข้าไหมครับผม เข้าไปที่สี่นะครับ นะครับ ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบ สิบสอง สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบนะครับศูนย์ลบหนึ่ง เหลือเก้านะครับผม ดูผลครับ ผลก็คือห้าแปดหกศูนย์สี่ห้า อ่า นะครับผม สี่ห้านะครับ เนี่ยเราจะลบออกเพราะว่าเนี่ยเราจะทำอีกตัวหนึ่งมาทำให้ดูนะครับ ประกบนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะครับผม หาลิควิดไม่เจอนะครับ เดี๋ยวหาลิควิดอยู่นะครับ เอฟ ซี เข้าตัวไหนครับ เอฟ ซี เข้าไปที่ศูนย์นะครับ นะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดลบหนึ่งแล้วหกนะครับ นะครับมาดูผลครับ ผลที่ออกสองเก้าสี่หกสี่เจ็ดครับผม อืม นะครับ ครับผม เข้าตัวไหนครับผม เข้าทั้งหกทั้งเจ็ดนะครับตัวเด่นตัวลูก ครับผม สองบวกสี่เป็นหกนะครับ หกบวกแปด เป็นสิบสี่นะครับ สี่ลบหนึ่งสาม ผลที่ออกสี่สอง สี่หนึ่งเจ็ดหก สี่สอง สี่หนึ่ง เจ็ดหก เข้าตัวไหนครับผม เข้าไปที่เลขสี่นะครับ นะครับผม สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะครับผม เท่ากับเก้า นะครับเก้ากับแปดนะครับ มาดูผลครับ ผลที่ออก สี่หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหก แปดหนึ่งครับ ครับ สี่หนึ่ง เก้า สี่หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่งนะครับเข้าตัวไหนครับผม เข้าแปดกับเก้าบนและล่างเลยนะครับผม นะครับผม นี่นะครับ มาดูครับผมสี่บวก นะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับ ได้ศูนย์ลบหนึ่ง มาดูผลครับ ผลที่ออก สี่เก้าหกเจ็ดศูนย์ห้า สี่เก้า หกเจ็ด ศูนย์ห้า เข้าตัวไหนครับผม เข้าไปที่ศูนย์นะครับผมบน ครับ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสองนะครับ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ผลครับผม ผลเมื่อวานที่ออกเก้าเก้าสี่ห้าสองแปด เก้าเก้า สี่ห้า สองแปดครับ นะครับ เข้าไปที่เลขสองบนนะครับผม นะครับผม นะครับ นะครับสถิติเดินดีก็คือแถวหน้านะครับแถวหน้าเดินดี มาบนกี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาบนห้าครั้งมาล่างสี่ครั้งนะครับผม นะครับมาดูของ วันที่ยี่สิบหกนะครับได้ตัวใดนะครับ สองบวกแปด เป็นสิบนะครับสิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้านะครับ ลบหนึ่ง นะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับผมมาดูคู่วินคู่เจาะนะครับ นะครับ ครับผม คู่วินคู่เจาะ ใช้หลักร้อยหลักสิบนะครับหลักร้อยหลักสิบ นะครับผมตรงนี้ นะครับผม ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับผม นะครับผม เข้าตัวใดครับ เข้าไปที่สี่เจ็ดนะครับผม นะครับผมสี่เจ็ดตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับ ทีนี้เลขรัฐอยากจะบอกว่าให้สังเกตแถวสองนะครับผม นะครับ นำมาวินก็จะได้นะครับผมก็จะได้ล่างด้วยนะครับ นะครับให้สังเกตเอาทุกแถวเลยนะครับ นะครับเลขรัฐบอกบอกให้ทราบนะครับบอกให้ทราบให้สังเกตเอานะครับว่ามันเข้าจริงตามที่เลขรัฐบอกไหม นะครับ แต่นะครับ เลขรัฐทำสูตรให้ดูแบบนี้เลขรัฐก็จะทำให้ดูแบบนี้นะครับ แต่แนะนำว่าแถวสองที่นำมาวินนี้สามารถออกบนและล่างได้นะครับผมมาดูต่อครับ นะครับ ร้อยสิบนะครับผม เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับ นะครับ เพิ่มไปยาวนะแต้มนะครับผม หก เจ็ด แปด เข้าตัวไหนครับผม เข้าไปที่หกศูนย์นะครับผม นะครับผมแล้วเข้าสี่ห้าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เข้าแปดเจ็ดนะครับผมอันนี้เข้าสี่ห้านะครับผมเห็นไหมครับที่เลขรหัสอธิบาย นะครับ เดี๋ยวเลขรหัสแต้มสีก่อนเดี๋ยวมันจะงง นะครับ เอฟ ซี แต้มสีให้ดูก่อน นะครับผม ปกติแล้วนะครับเขาไม่บอกกันนะครับแต่เลขราชนะครับผม เจตนาของเลขราชนั้นนะครับมีเจตนาอยากให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชม หรือผู้ที่ติดตามในคลิปในช่องของเลขราชนะครับในไลน์ เลขราชปรารถนาอยากให้ทุกท่านมีโชคมีลาภจริงๆครับผมถึงได้บอกทุกเรื่องเลยครับผม ไม่มีปิดบังนะครับผม นะครับผม มาดูครับผม ตรงนี้เข้าไปที่หกสิบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เข้าไปที่สี่สิบห้าตรงนี้ด้วยนะครับ มาดูครับต่อนะครับ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าตัวไหนครับ เข้าไปที่สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับผม นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับตรงนี้ ตัวนี้เข้าไปที่หกสิบล่างนะครับ เห็นไหมครับผมมีสี่ หก สี่ เจ็ดอีกแล้วนะครับผม นะครับสังเกตดูดีนะครับ ต่อครับ หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าตัวไหนครับผม เข้าไปที่หนึ่ง สี่นะครับผม นะครับตรงนี้ก็มีหนึ่ง สี่อีกแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ แถวที่เป็นคู่วินตัวล่างนะครับ นะครับก็เข้าหนึ่ง สี่ล่าง นะครับผม เอฟ ซี นะครับ ดูต่อครับ ครับผม หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้าตัวไหนครับผม เข้าที่แปด หนึ่งนะครับผมแปด หนึ่ง นี่ครับตรงนี้แปด หนึ่งอีกแล้วนะครับผมนะครับนั้นคู่วินนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม นะครับผม ดูต่อครับ หกบวกแปดนะครับผมเท่ากับสิบสี่ นะครับผม เข้าตัวไหนครับผม เข้าที่ศูนย์ห้านะครับผม ข้อสังเกตครับหกเจ็ดเข้าล่างนะครับนี่ครับ นะครับ ชุดวินนะครับสำคัญนะครับผม นะครับ แค่ใช้แค่ห้าตัวเองนะครับผมนะครับ ดูต่อครับผมเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะครับผม แปด เก้าศูนย์ หนึ่งนะครับผม เข้าไปตัวไหนครับผม เข้าไปที่สองแปดนะครับ นะครับเข้าบน นะครับ เอฟ ซี แต่แถวนี้เพิ่งจะมาหลุดนะครับกี่งวดแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดที่เจ็ดนะครับชุดวินหลุดนะครับแต่ชุดที่ทำให้ดูนี้ตัวเด่นรูดกับตัวประกบไม่หลุดนะครับผม มาดูต่อครับ นะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ตัวใดจะมานะครับผมตั้งไปที่เก้าเก้ากับแปดแปด ครับผม นี่ครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเลขราชสรุปนะครับ ว่าแนวทางที่ออกมานี่ตัวเลขมันควรจะไปแบบไหนนะครับ นะครับ นะครับ ตัวรูดเราเห็นแล้วนะครับผม เอฟ ซี ตัวรูดเราเห็นแล้วว่านะครับผม เข้าสี่เข้าศูนย์เข้าเจ็ดเข้าหก เข้าสี่เข้าเก้าเข้าแปดเข้าศูนย์เข้าสองนะครับ ตัวประกบแล้วก็เห็นแล้วนะครับผมเข้านะครับ นะครับผม นะครับ เข้าไปที่สี่หก อ่าสี่เจ็ดนะครับผม บนตรงนี้นะครับ นะครับ ศูนย์หกล่างตรงนี้นะครับ นะครับ หกสี่สี่เจ็ดตรงนี้นะครับ ในกระดาษในวงเจ็ด นะครับผม ถูกแล้วครับสี่หกสี่เจ็ดนะครับ สี่หนึ่งครับผมเข้าตรงนี้นะครับ นะครับผมแปดหนึ่งเข้าตรงนี้นะครับผม นะครับ ศูนย์ห้าเข้าบนนะครับผม สองแปดเข้าบนนะครับ วันที่นะครับผมต่อไปวันที่ยี่สิบหกตรงนี้นะครับผม ยี่สิบหกตรงนี้นะครับผม ยี่สิบหกกพนะครับผม เด่นไปที่แปดกับเก้านะครับผมเลขราชเน้นไปที่แปดไอเลขนาคราชเน้นไปที่เก้าตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับผม นะครับ นะครับ เก้าก็น่าจะเป็นบนด้วยนะครับ อ่าเก้าก็น่าจะเป็นล่างนะครับเก้าจะน่าเป็นล่าง นะครับ เก้าจะน่าเป็นล่างนะครับ ต้องมา วงก่อน ครับ เอฟ ซี เก้านะครับ นะครับ เลขรัดเน้นตัวเดียว เก้าหนึ่งล่างนะครับ นะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี รอผล นะครับ นะครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม นะครับ นะครับผม สรุปครับเลขนาคราชวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแจกสูตรนะครับผม เด่นรูดบนล่างนะครับคือแถวนี้นะครับผม แถวบนสุดนะครับผม นะครับตามที่ท่านได้เห็นมานะครับ ส่วนแถวที่สองเป็นทู่คู่ประกบวินอีกสูตรหนึ่งนะครับเอามาประกบกับข้างบนนะครับ ก็เขียนเข้าตามนี้นะครับ มาดูที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกนะครับได้ตัวเด่นรูดเก้ากับแปดนะครับเก้ากับแปด นะครับเลขลาดเน้นตัวเดียวคือเก้านะครับผม เมื่อจับคู่วินแล้วจะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่เจาะนะครับ ห้าคู่เจาะก็มีเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เลขลาดเน้นตัวเดียวครับเก้า เจ็ดนะครับเน้นล่างนะครับเอ้ยเก้า หนึ่งนะครับผมเก้า หนึ่งเน้นล่างตัวเดียวคู่เดียวนะครับ ขอให้โดนขอให้มาครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ ท้ายนี้ เลขนาคราชขออวยพรทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ